Yeah, definitely come to your 9:20. You hilbert. Huh? Hilbert. I'm not sau này. Buy dinner time. Oh, Just in time. time. i don't know how much is it? 19. that's that's terrible yeah. that's terrible but B Shen 21 z two baht uh, oh but this one Huh? this one they give you 19 five uh, really is 20 but they want to make money yeah ในแอพพิรรมบาบาเชนสอถึงเยอะมิด นี่สิะมีคนเมืองเราเนาะเซชีดรังอะไอ้นี่ชีดรังบุณไว้กลัมาในเมือง It shouldn't, shouldn't be on the fucking footpath. Yeah, it should not be footpath, go on the road. Yeah. Like I don't like this. You yeah, have access to the train. Yeah. <laughs> Actually I think I want to buy a new shoe next month. New shoe? Yeah. I don't know. New? What that. is that? I don't know. Pop mart. ยิ e มชอบเยอะร o ป people คนหลายเนี่ยมนะอ๋อเซมีลูกอ่ะอนิเมตอันลูกลูกพี้ Good night. A lot of people today. Mm. Actually, it's not that bad. It's nice weather now. Right. Mm. Lucky I wear a jacket. Well, it's a little bit cool, but mm. it's not that bad. It's right. Wear a jacket better. Just yeah, if I'm being bigger, it's jacket, jacket too hot. Mm. ฟ er ้าหมาพื่อนยังนี่เราหมานี่หมาอ้วนเวลี่อ้วนไอจอนเดอะโอนเดอะเดอะโอนเดอะเวเวลี่สกินนี่ฮีฟีฮีสตอร์แดดแอมแซมดีแอ่ว่ามาท่านี่เป็นยันคายเท้าคนผู้ไหลเหรอวะอะไรนะไหลกัน อ๋อนี้ค่ะบอร์ one two four down อ๋อจอห์นิวช็อปอาเกนนะจอห์นิวช็อปอาเกนหานอยล้านไหมกี่เป็นล้านไทยนี่ยยังส์ before is ไทยเนาะอ๋อโอเคอันนี้ร้านไทยโอ้อยากกินลูกชิ้นแล้ว ลูกชิ้นขายพร้อมเลยมันกินนั่งกินนะนี่มีกวยทอดพร้อมจะว่าขายแพงแพงจะกินไม้ละสองเหรียญตอนนี้ขายเป็นไม้ละสามเหรียญจากไม้ละสี่สิบขายเป็นไม้ละหกสิบเ็นก๋ลาไลไทยร้านโชว์เนื่ย I'm to Malaysia. uh week before we go to Thailand, I come here and shame. So, it's uh, Next month. Uh, what week before? Yeah, I don't want to carry too much. know I cannot because have to to m h another not have room เดี๋ยวไม่สุ่งคองกับบ้านเนาะก่อนกลับนกระเป๋ามันเต็มเนาะกระเป๋าใหญ่ป้าเข้าไปทังหมดเลย รยากาศเป็นะหายังเล่นะอาจารย์นี่เดดูดีนะดูดีคิาเซมแคปามาดาบจะเยลโลวันร้านไทยมาเปิดใหม่ตรงนี้นะเปลี่ยนมาหลายเจ้าเหรอเด็กคนร้าน How m a n owner t h e c h a n g in t y e a r อ่า three three owner t y e a r เปลี่ยนไปสามเจ้าแล้วอันนี้ not have not have not have cut ตัวมัน not make enough m o ันนี้นาะอันนี้เป็นร้านไทยเนาะพันทิพย์ร้านพร้นทิ์ขายแบบร้านไทยของจำแยกซีแซกเลยครับมาประจำนาะบรรยากาศน่าเดินมากเลยเข้ากินเฝ้ายางครับวันฮะ Oh yes We today we can finish early and we can go around. Shop not close today yes we come early ไปกินหมูทะดีกว่าอะไรจะเกิดช่างแม่งก่อนเนาะไปครับไปจ้ะชรนาทื้อกันซาฟ้ากินหมูทะกัน สองคนเก้าสิบเหรียญพันกว่าบาทโอเคสวัสดีครับบุ๊